ทำไม พรรคการเมืองทุกพรรคนะครับเท่าที่สแกนดูแล้วเนี่ยไม่มีพรรคใดไม่ว่าจะเป็นพรรคใหญ่พรรคเล็กพรรคฝ่ายอนุรักษ์หรือพรรคฝ่ายประชาธิปไตยไม่มีใครไปแตะต้องผลประโยชน์ของ ระบบธุรกิจธนาคาร แปลกมากนะครับว่าเอ๊ะทำไม พรรคการเมืองถึงงดเว้นไม่ไปข้องแวะกับ พื้นที่ ของ ธุรกิจธนาคาร ปล่อยให้ธุรกิจธนาคารเนี่ยอู้ฟู่บนกองทุกข์ของลูกหนี้ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะชวนแฟนๆชวนหาเรื่องปากท้องต้องสู้มาช่วยกันคิดมาช่วยกันหาคำตอบดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น นโยบายพรรคการเมือง ไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนก็ตามครับลองไปดูเถอะครับว่า มีพรรคไหมมีสักพรรคไหม ที่ไปแตะต้องผลประโยชน์ไปแตะต้องพื้นที่ทำมาหากินของธนาคารนะครับผมมองไม่เห็นเลยอาจจะมีใครโต้แย้งเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยก็มีไงบางพรรคบอกว่าพักหนี้3 ปีแต่ลองไปดูไส้ในสิครับไม่ได้กระทบต่อธุรกิจไม่ได้กระทบต่อผลประโยชน์ของธนาคารเลยนะครับเพราะว่าไปพักหนี้ แต่ก็ยังจะออกพันธบัตร ระดมเงินไปช่วยชดเชย หนี้ให้กับลูกหนี้ทั้งหลาย ก็กลายเป็นว่าโอนภาระหนี้จากประชาชนมาเป็นหนี้สินของรัฐหนี้สินสาธารณะแล้วก็เอาไปจ่ายให้กับธนาคาร ที่ประชาชนไปกู้หนี้ยืมสินมาในช่วงที่ดำเนินนโยบายพักหนี้แล้วผลประโยชน์ของธนาคารไม่ได้ถูกกระทบเลยนะครับ ดูไปนะครับว่าทำไมแบงก์ถึงอู้ฟู่เหลือเกินครับ ผมก็เลยไปทำการบ้านดูซิว่าเฮ้ยแบงก์อู้ฟู่ จาก เงินฝากของประชาชนแล้วก็ไปปล่อยกู้ ในขณะที่ลูกหนี้เนี่ยต้องแบกภาระ จากดอกเบี้ยเงินกู้หลังอานหลังแอ่นครับมันเป็นความทุกข์ยากของบรรดาลูกหนี้ทั้งหลาย ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ลองไปดูนะครับว่า ในงบการเงินของแบงก์ทั้งหลายครับที่มีการรายงานต่อตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในรอบปี 2565 ที่ผ่านมา เราจะเห็นถึงความอู้ฟู่ของระบบธนาคารที่มีการเปิดเผยผลกำไรกันออกมาครับว่าในรอบปี 2565 เนี่ยนะครับแบงก์มีกำไร โตขึ้นนะครับจากปี 2564 เกือบ 10% ยอดรวมของผลกำไรในระบบธนาคาร ที่มีการจดทะเบียนอยู่กับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรวมๆกันแล้วทะลุ 200,000 ล้านบาทเป็นปีแรกนะครับ ผลกำไรเมื่อปี 2565 ทะลุหลัก 200,000 ล้านบาทเป็นปีแรกโตขึ้นโดยเฉลี่ยเกือบ 10% ในขณะที่ GDP ของประเทศยังตอกแตะตัวเตี้ยมอยู่ 2-3% แต่กำไรของแบงก์ บานฉ่ำขึ้นไปเกือบ 10% นะครับ มาดูต่อ แล้วไตรมาสแรกของปีนี้3เดือนผ่านไปแล้วนะครับมกราคมกุมภามีนาของปี 2566 กำไรของแบงก์เป็นยังไง ก็มีการ พยากรณ์กันนะครับเพราะว่าตอนนี้ ธนาคารทั้งหลายยังไม่ได้รายงานผลประกอบการงวดไตรมาสที่1ออกมาครบถ้วนทั้งหมดครับแต่ก็มีการพยากรณ์มีการวิเคราะห์แล้วก็ทำตัวเลขประมาณการมาว่า ผลกำไรของธนาคารในงวดไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยนะครับเป็นยังไงก็ยังคงโตขึ้นครับ โตขึ้นเท่าไหร่โตขึ้นโอ้โห เห็นแล้วเรียกว่า อะไรอ่ะปากอ้าตาค้างก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตัวเลขที่มีการประมาณการกันครับ ไตรมาสที่1ของปี 2566 แบงก์จะมีผลกำไรรวมกันโดยประมาณครับ 54,000 ล้านบาท 54,000 ล้านบาทถามว่ามันเพิ่มขึ้นสักแค่ไหน มันเพิ่มขึ้นประมาณ 34% ครับ แฟนรายการ 34% จากไตรมาสสุดท้ายของปี 2565 โอ้โหนี่มันอะไรกันนักกันหนา นะครับ ขนาดอู้ฟู่แบบนี้แล้วเนี่ยนะครับแบงก์ยังไม่ยอมหยุดที่จะสะสมกำไร หาโอกาสสร้างกำไร ให้เติบโตขึ้นไปอีก โดยที่ผู้กำกับ ดูแลธนาคารทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ยังนิ่งเฉยไม่อะไรทั้งนั้นนะครับก็ปล่อยให้แบงก์ยังคงสะสมกำไรโตวันโตคืนอู้ฟู่ในขณะที่คนทำมาหากินคนหาเช้ากินค่ำหรือคนประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่เนี่ยนะครับก็ล้วนแต่ ประสบความทุกข์ยากอันเนื่องมาจาก การที่ซื้อไม่ง่ายขายไม่คล่องแล้วแถมขาดสภาพคล่องจะไปเติมสภาพคล่องกับ แบงก์เนี่ยนะครับก็ยากเย็นเข็ญใจเหลือเกินนะครับ เหตุที่ดันให้กำไรของธนาคาร โตขึ้นอย่างไม่หยุดยั้งก็เพราะว่า แบงก์มีส่วนต่าง ระหว่างดอกเบี้ย ที่จะต้องจ่ายเป็นดอกเบี้ยเงินฝากในการกู้ยืมเงินจากประชาชนในรูปของเงินฝากอันนี้สถานะของแบงก์เนี่ยเป็นลูกหนี้ของผู้ฝากเงินนะครับมาหยิบยืมเงินจากพวกเราไปนะครับเรามีบัญชีเงินฝากนี่แหละครับก็เป็น เอกสารยืนยันความเป็นเจ้าหนี้ที่เราเป็นเจ้าหนี้ของธนาคารแล้วถามว่า เราได้ดอกเบี้ยขนาดไหนโอ้โห มากที่สุดนะครับเท่าที่ลองสังเคราะห์ดูเนี่ยครับ ตัวเลขอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารที่แบงก์จ่ายให้กับ ผู้ฝากเงินหรือแบงก์จ่ายให้กับเจ้าหนี้ที่พวกเป็นพวกเราเนี่ยนะครับ มากที่สุด 1.9% 1.9% มากที่สุดนะครับแล้วถามว่า แบงก์ไปเรียกเก็บ ดอกเบี้ยจากคนที่มากู้เงินจากแบงก์เนี่ย ไปทำมาหากินไปทำนู่นทำนี่ไปซื้อบ้านซื้ออะไรต่อมีอะไรเนี่ยครับ แบงก์ไปปล่อยให้กู้เท่าไหร่ต้นทุนแบงก์ที่จ่ายให้กับผู้ฝากเงินอยู่ที่ 1.9 แต่แบงก์เนี่ยนะครับอัตราดอกเบี้ยที่แบงก์ไปจ่ายครับสำหรับที่แบงก์ได้รับ สำหรับดอกเบี้ย MRR ก็คือ Minimum Retail Rate นะครับ MRR สำหรับลูกหนี้รายย่อยสินเชื่อรายย่อย ที่ไปกู้ยืมเงินจากแบงก์เนี่ยครับณขณะนี้ณขณะ ตัวเลขที่วันที่ 16 เมษายน 2566 อยู่ที่เท่าไหร่ MRR ตอนนี้เนี่ยนะครับบางแบงก์ พุ่งทะลุ 9% ไปแล้วครับจ่ายดอก 1.9 แต่ฟัน ดอกเบี้ยเงินกู้ 9% กว่านะครับ แล้วนี่ไม่รวยได้ยังไงบางคนอาจจะโต้แย้งคนในวงการแบงก์อาจจะโต้แย้งว่าเฮ้ยคุณศักดิ์ชัยอย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วนิ่ม ผมก็อยากจะบอกว่า ถ้าจะโต้แย้งกันเนี่ยนะครับคนที่อยู่กับแวดวงธนาคารบอกว่า คุณศักดิ์ชัยคุณต้องไปดูว่า ส่วนต่างรายได้ดอกเบี้ยสุทธิที่แบงก์จะได้รับเนี่ยมันเท่าไหร่ ก็มีภาษาสวยหรูบอกว่าไอ้ส่วนต่างรายได้สุทธิจากดอกเบี้ยเนี่ยภาษาคนแวดวงแบงก์บอกว่า ก็คือ NIM มาจากอะไรครับ NIM เนี่ยย่อมาจาก Net Interest Margin เขาบอกว่าคนในแวดวงแบงก์ก็จะบอกว่าเฮ้ย NIM หรือส่วนต่างดอกเบี้ยสุทธิที่แบงก์จะได้รับเนี่ยนะครับจาก การปล่อยกู้การจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากเนี่ยอยู่แค่จิ๊บจ้อยเอง ประมาณสัก 2.8 ไม่เกิน 3% นี่ก็คือข้อโต้แย้งที่คนในแวดวงแบงก์มักจะออกมาโต้แย้งเวลาพวกเราที่ไม่ได้อยู่ในวงการแบงก์ครับบอกว่าเอาก็เอาส่วนต่างของดอกเบี้ย กู้ลบด้วยดอกเบี้ย จ่ายที่แบงก์ได้รับเนี่ยนะครับเช่น 9% ลบด้วย 1.9 มันก็ฟาดเข้าไปเนี่ย 4-5 เท่าแล้วไง แค่นี้ไม่อ้วนได้ไงคนในวงการแบงก์ก็บอกว่าอ้าวแล้ว NIM ไม่เกิน 3% คุณคิดดูว่าส่วนต่างที่เป็นรายได้สุทธิที่แบงก์ได้รับเนี่ยไม่เกิน 3% เพราะว่าแบงก์มีภาระต้นทุนในเรื่องของค่าบุคลากรค่านู่นค่านี่ต้นทุนต่างๆเนี่ยนะครับค่าความเสี่ยงในการที่จะปล่อยกู้ให้กับลูกหนี้ที่บางทีเนี่ยเป็นลูกหนี้ที่มีความเสี่ยงไม่สามารถชำระคืนหนี้ได้แบงก์ก็ต้อง ดูดซับความเสี่ยงนี้ไว้มันก็ต้องมีการคำนวณทอนกลับไปเป็นต้นทุนซึ่งก็คือต้นทุนดอกเบี้ยเงินฝากแล้วก็บวก ค่าความเสี่ยงต่างๆมันก็เลยทำให้ค่าเฉลี่ยดอกเบี้ยรับสุทธิที่แบงก์จะได้รับเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบ 3% นะครับ